มนุษย์มีภูมิคุ้มกันฝีดาษแล้ว เรื่องนี้ไม่จริง
สองแสนเหรียญหลังเสร็จงานแกคุณหายตัวไป
ดร.คาน คุณจะต้องแยก ดี เอ็น เอ ของฝีดาษกับ อาร์ เอ็น เอ ของคาโนในสูตรนั้นแล้วนำมารวมกันเพื่อสร้างไวรัสกลายพันธุ์
ผมมีเวลาอีกมากไหม
มันอาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ฉันไม่อยากให้นายเห็นฉันในสภาพแบบนี้
อย่าฆ่าตำรวจนะ
ตำรวจพวกนั้นเป็นพวกมัน
มาหยุดหยุดนะ
คุณคงจะรู้ว่าร่างกายคนเพาะเชื้อได้ดีที่สุด
ทำไมทำแบบนี้
เราต่างก็ต้องการเงิน อย่าทำให้มันแย่กว่านี้ จับแน่นๆ
เถื่อนเฉือนระห่ำ